ครับผมสวัสดีครับผมจิรัตน์ชินโชติชีวานนท์ ผมเป็นเจ้าของกิจการอยู่ที่เกาะช้าง จังหวัดตราดนะครับ The Souk Resort ผมมีอาการเริ่มแรกของการปวดหลัง และปวดตรงที่บั้นเอวเป็นอาการลักษณะของกระดูกกดทับเส้นประสาท ไปหาหมอทานยาสารพัดยาคลายกล้ามเนื้อจนคุณหมอเขาแนะนำให้ ต้อง ผ่าตัด แต่ผมไม่ชอบการผ่าตัดเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงมากและจนวันหนึ่งที่ได้มาพบกับคุณหมอแก้มหอมคุณหมอแก้มหอมได้แนะนำตัวยาซึ่งเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งคือน้ำมันดำนะครับ คือตัวนี้ ซึ่งผมทานแค่หนึ่งแคปซูล หนึ่งแคปซูลแค่นั้น แล้วก็เข้านอนปกติตื่นเช้าขึ้นมาอาการของการที่ปวดกล้ามเนื้อหรือการที่ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ปวดหลังปวดเอว หายเป็นปลิดทิ้งแต่ก็ยังมีอาการนิดหน่อยซึ่งมันเป็น เรื่องของความมหัศจรรย์มากสำหรับสำหรับน้ำมันดำตัวนี้ครับ